สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็พบกับผมนะครับบาวลูกข้าวเหนียวเสสารครับอยู่ที่ทุ่งนามหาสารคามครับพี่น้องครับอยู่ที่คอกวัวลูกข้าวเหนียวฟาร์มครับ เมื่อนี้นะครับสามารถทำการจัดการการฉีดยาบำรุงยาฆ่าพยาธินะครับและก็วิตามินนะครับให้วัวในคอกวัวในคอกผมนะครับมีสิบกว่าตัวซื้อยามาฉีดนะครับ ยาสามตัวนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับมียาคาโตซานนะครับมียาวิตามิน เอ ดี สาม อี นะครับแล้วก็ไอเวอร์เบคตินนะครับเป็นยาฆ่าพยาธินะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับพี่น้องที่จะฉีดยาให้งัวเองนะครับก็ต้องปรึกษาสัตวแพทย์ใกล้บ้านนะครับนะปรึกษาคุณหมอนะครับว่าฉีดจังใดใส่เข็มแบบใดนะครับฉีดจากซีซีหรือว่ามีข้อห้ามในการฉีดยาให้งัวจังใดพี่น้องก็สามารถศึกษาได้ในฉลากในกล่องนี่ยังมันจะมีฉลากนะครับมีข้อห้ามมีวิธีการใส่อยู่นะครับว่ามีรายละเอียดต่างๆอยู่ในกล่องยานะครับผมมีงัวสิบกว่าตัวผมคิดว่าการซื้อยามาฉีดเองเนี่ยมันจะให้ประหยัดกว่านะครับแล้วก็มันเป็นการที่จะฝึกวิธีนะฝึกหลักการในการฉีดยางัวพร้อมบ่เป็นหยังนะครับผมไม่ได้รับจ้างในการฉีดยาให้งัวนะครับผมบ่ผิดกฎหมายนะครับซื้อยามาฉีดงัวเจ้าของเองเนี่ยบ่ผิดกฎหมายครับพี่น้องครับ นะบ่เป็นหยังครับผมนะงัวเจ้าของคิดว่ากับบ่เป็นหยังนะครับผมก็ฉีดมาหลายปีแล้วครับตั้งแต่เลี้ยงวัวมาก็ฉีดมา ตลอดนะครับส่วนมากจะบ่ค่อยได้จ้างในการฉีดยาบำรุงหรือว่าฉีดยาฆ่าพยาธินะครับเพราะว่ามื้อนี้มันบ่ได้เร่งด่วนนะครับเพราะว่าเวลาผมกลับบ้านนะครับผมก็ซื้อยานี้มาฉีดนะครับ บางครั้งเกิดเหตุฉุกเฉินจังว่าเป็นไข้ทันทีหรือว่าฉีดวัคซีนลัมปีนะครับบางทีผมไม่ได้กลับบ้านมาฉีดเองตอนนั้นผมถึงจะจ้างหมอมาฉีดยานะครับเนาะเดี๋ยววันน้ำกันก็ผมมาวิธีการฉีดฉีดแบบใดครับผมเดี๋ยววันน้ำกันว่ายาแต่ละตัวมีคุณสมบัติจังใดเดี๋ยววันน้ำกันครับครับนี่คือไซลิงที่ผมจะใส่นะครับผมจะเตรียมยาก่อนนะครับฉีดยาพยาธิต้องฉีดเข้าสั้นใต้ผิวหนังนะครับข้อห้ามคือถามว่าท้องท้องอ่อนๆเนี่ยผมจะบ่ฉีดนะครับพี่น้องครับผมจะเวลาให้มันท้องแก่ผมถึงจะฉีดถ้าท้องอ่อนเนี่ยผมกับว่าอยากเสี่ยงให้กันนะครับผมว่าอยากให้เกิดการสูญเสียนะครับไซลิงนะครับสิบซีซีก็เข็มเบอร์สิบแปดนะครับ วิธีการเพื่อนดูดยานะครับดูดยาแล้วภาษาอังกฤษว่าวิธีการดอยาเพิ่นว่าผมนี่เป็นพยาบาลนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเคยฉีดยาคนอยู่ แต่ว่าคิดว่ามันสามารถฉีดยามั่วเจ้าของครับผมแต่ว่าเทคนิคในการดูดยาในการใส่เข็มขนาดสมมติแตกต่างนะครับ <laughs> แต่ขนาดยาเนี่ยแตกต่างกันนะครับเด้อ <laughs> เอาโอเคครับผม นะครับ เข้ากันนี่ครับพี่น้องครับ ดูดมานะครับเสาจากซีซี่นะครับก็ดึงนะครับดึงให้ร่มเขาในสลิงก่อนส่วนเอาซีซีก็ดึงร่มเขามาก่อนนะครับเนาะนะครับจะเปิดไว้แล้วครับเปิดจุกไว้แล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับจะมีแอลกอฮอล์มาเช็ดปากขวดก่อนนะครับเด้อมันนี่ผมมีครับผมก็เอาตามเนี่ยครับอัตภาพอันนี้คาโตซานนะครับเอาตัวละสิบซีซีกับพ่อนะครับปกติมันฉีดประมาณสิบห้าซีซีแหละครับสิบห้าถึงยี่สิบซีซีแต่มันนี่ให้สิบซีซีเพราะว่ามันเป็นวัวสาวนะครับน้ำหนักประมาณ สามร้อยโลนะครับผมก็เอาแล้วกันนะครับพิธีกับขออภัยนะครับเด้อผมเป็นสัตวแพทย์นะครับผมเป็นหมอฉีดยาผม กลับมาฉีดวัวเจ้าของนะครับนะ ขออภัยผมถ้าพี่น้องนะครับให้คำแนะนำได้ผมเมนใจข้างล่างนะครับว่าฉีดจังไดเทคนิคจังไดผมเฮ็ดผิดเฮ็ดถือจังไดนะครับแนะนำได้นะครับ โอเคนะครับ นะครับเอาลงไปซีซีครับผมบีเข้าไปผมบีเข้าไปนะครับตั้งขึ้นนะครับเก้าสิบองศานะครับ นะครับคาโตซานนะครับเป็นนะครับยาสีชมพูนะครับอ่ะ นี่ครับ คาโตซานนะครับนะยาตัวที่สองนะครับที่ผมจะเตรียมนะครับก็ เป็นยาวิตามินนะครับผมจะฉีดให้ตัวละสิบซีซีกันนะครับอ่าสิบซีซีกันนะครับผมบีบลงเข้าไปครับผมเหนียวหนืดนะครับตัวนี้วิตามินเหนียวหนืดนะครับเอาจากสิบซีซีก็พอนะครับเข็มนิ้วครึ่งนะครับเพราะว่าฉีดเข้า ชั้น muscle นะครับหรือว่าชั้นกล้ามเนื้อนะครับเข็มนิ้วครึ่งนะครับยาตัวที่สามครับผมก็จะเป็นยา ฆ่าพยาธินะครับไอเวอร์เมกตินนะครับครับบีบเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับยาฆ่าพยาธิก็ฉีดเข้า ชั้นใต้ผิวหนังเท่านั้นนะครับ ใช้เข็มหนึ่งนิ้วนะครับ นะครับยาสามตัวนะครับที่ผมจะ ฉีดให้งัวเจ้าของวันนี้ครับผมเดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับ มาเนี่ยมา ขอซ่อน เอาเลยครับพี่น้องครับ อ่ะอยู่ดิ ซ่อง ครับนี่หลังจากจับหม้อขอซ่อนนะครับใส่ไม้คัดไม้ยั้งไว้นะครับป้องกันหม้อดินหม้อยั้งนะครับ ตบก่อนนะครับ ตบก่อนนะครับนะครับ ไม่ค่อยอยู่ นะครับ นะครับ หลายคนนะครับหลายเทคนิคนะครับบางคนเสียให้ปักก่อนนะครับปักเข็มก่อน บางทีเวลาหม้อดินนะครับเมื่อปักเข็มเข้าไปแล้วนะครับมันเสีย นะครับหม้อดินนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมัน โอเคนะครับปักแล้วครับผมตัวนี้ ครับฉีดเข้าไปแล้วครับ มิดเข็ม โอเค โอเคนะครับครึ่งนิดหน่อยนะครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วครับผมฉีดไป ทั้งหมดแปดตัวครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับในการฉีดยามื้อนี้นะครับก็มั่ว ทั้งแปดตัวนะครับก็ฉีดยาตัวละสามเข็มครับพี่น้องครับ ถ้าว่าเฮาจ้างหมอมาฉีดนะครับครับถ้าแปดตัวก็ สองพันสี่ร้อย นะครับถ้าเฮาเบิ่งแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเฮาฉีดยามาฉีดเองเฮาหมดประมาณพันต้นๆนะครับ พันต้นๆเฮายังเหลือยาฉีดอีกรอบต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนเจ้าของนะครับถ้าว่าเขามีงัวหลายนะครับก็เป็นตาสื่อมาฉีดอยู่ครับถ้ามีงัวตัวสองตัวครับจ้างหมอดีกว่าครับมันเมื่อยนะครับอันตรายพร้อมนะครับ เพราะว่า <laughs> บางทีงัว เตะงัวยังก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะอันนี้คือผมอยากจะ สาธิตว่าคนเลี้ยงวัวมือใหม่นะครับแต่หากว่าเราสามารถจัดการได้เองนะครับฉีดยาวัวได้เองนะครับหรือแม้แต่ เทคนิคการดูแลวัวต่างๆนะครับเราต้องเรียนรู้ด้วยเจ้าของครับเพราะบางครั้งนะครับหมอเพิ่นก็บ่ว่างนะครับ เราก็ต้องดูแลงัวเจ้าของเองให้ดีที่สุดนะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมอยากมาแบ่งปันพี่น้องครับถ้าว่าผมเฮ็ดถือเฮ็ดผิดอะไรนะครับก็คอมเมนต์ ใต้คลิปข้างล่างได้ครับผมก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันครับผมสำหรับผมเองนะครับบอลลูกข้าวเหนียวครับก็ ขอกล่าวลาและสวัสดีครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ